สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ใช้ปุ๋ย O2 เอเวอเรสต์ของเรากับสวนทุเรียนนะคะ ดูลูกดูทรงได้เลยนะคะ สวยมาก AB ทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ไปตัดก่อนอาจารย์ดิ
พี่ก๊อฟนี่กี่เดือนใส่ปุ๋ยกี่เดือนละ
เนี่ย
2 เดือนว่านะ
นี่มันใส่ตั้งแต่ หรือตะวัวมัดได้ไหม
มา
ใช่ใส่ตั้งแต่ตะวัวมัด
แต่แถวนี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้นิดนึงก็มันก็ขากันไป
ใส่รอบแรกลูกประมาณนี้นะคะ
ตัวเฉลี่ยเรากับหัวกำปั้นเนี่ย
รอบสองใส่ตอนโยงค่ะ ก็ดูกันนะคะ ฟ้องด้วยภาพค่ะ ใส่ไปสองรอบ ประมาณวันอีก4 วันตัดค่ะ ประมาณ4 ถึง 5 วันนะคะ ที่จะถึงนี้จะตัดรอบที่สองค่ะ ราคาตอนนี้ก็โอเคนะคะ ทุกต้นนะคะ ทุกต้นเลย ดูได้เลย ฟ้องด้วยภาพนะคะ เจ้าของยิ้มค่ะ แปลงนี้น้ำไม่ขาดนะคะ ลูกสวยค่ะ ทุกต้นนะคะ O2 เอเวอเรสต์กับสวนทุเรียนหมอนทองค่ะ เยี่ยมเยี่ยมนะคะ